มิวทำอะไรอยู่อะ
กำลังตัดสินใจอยู่อะว่าจะซื้อคอนโดดีไหม
แล้วมิวศึกษาหาข้อมูลยัง
ยังเลยอะ
น้ำเคยศึกษาเรื่องนี้อยู่บ้างงั้นเดี๋ยวน้ำเล่าให้ฟังนะ
ขอบคุณนะ
Money Story
คอนโดอาจจะเป็นหนึ่งความฝันของใครหลายๆคนที่อยากมีเป็นของตัวเอง แล้วรู้หรือไม่ว่าการมีคอนโดสักหนึ่งหลังเนี่ยจะต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้าง สวัสดีทุกคนค่ะ น้ำจากเพจ The Money Coach และรายการ Money Story รายการที่จะมาแชร์เรื่องราวการเงินแบบง่ายๆที่เราทำได้ คุณทำได้ ใครๆก็ทำได้ค่ะ หลายๆคนพอเริ่มเรียนจบทำงานกันสักแป๊บหนึ่งก็อยากมีบ้านมีคอนโดเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางมากขึ้น หรือต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่มากขึ้น จะไม่ว่าเหตุผลใดๆก็แล้วแต่การจะมีคอนโดสักหนึ่งหลังเนี่ยเราต้องศึกษาในเรื่องของทำเลที่ตั้ง สิ่งแวดล้อม ค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ รวมไปถึงความสามารถในการผ่อนชำระนั่นเองค่ะ หากจะพูดถึงคอนโด ทุกคนก็คงจะมีรูปแบบที่ต้องการแตกต่างกันออกไป ในการเลือกซื้อคอนโดสักหนึ่งห้องเนี่ยเราจะต้องศึกษาในเรื่องของทำเลที่ตั้ง สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านค้า ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล รวมไปถึงรถไฟฟ้า ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรามากยิ่งขึ้นค่ะ แต่แต่แต่นอกจากจะสำรวจทำเลที่ตั้ง และสิ่งแวดล้อมรอบๆแล้วนั้น คอนโดเนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ต้องพิจารณาก่อนเข้าอยู่ อาทิเช่น ค่าจองและค่าทำสัญญาเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาท ต่อมาจะเป็นเงินดาวน์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ยิ่งดาวดาวไว้เยอะเท่าไหร่เวลาผ่อนจ่ายแล้วก็จะสบายมากขึ้น ค่าตรวจเช็คห้อง สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท อันนี้ก็แล้วแต่บริษัทที่เราจ้างมาตรวจนะคะ ส่วนต่อมาค่าธรรมเนียมการโอนสิทธิ์ค่ะ ปกติอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ซึ่งรัฐบาลนะคะได้ออกมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งราคาซื้อขายและราคาประเมินนะคะจะต้องไม่เกิน สาม ล้านบาท ค่าอากรสแตมป์ค่ะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขาย ค่าส่วนกลางและค่ากองทุนส่วนกลางที่คิดเป็นบาทต่อตารางเมตร เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ค่าเบี้ยประกันภัยอาคารชุด สามพัน บาท ค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าประมาณ ห้าพัน บาท และค่าประกันการใช้น้ำประปา ห้าร้อย บาท รวมๆกันแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ไม่นับรวมเงินดาวน์ก็ไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ และเมื่อเรานำค่าใช้จ่ายนะคะ มารวมกับเงินดาวน์ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียว แต่แต่แต่ก่อนที่เราจะซื้อคอนโดนะคะ เรามาเช็คความพร้อมกันก่อนด้วยวิธีการคำนวณง่ายๆดังนี้ค่ะ คือหนึ่งนะคะ คำนวณหาความสามารถในการผ่อนชำระต่อเดือน โดยนำรายได้ต่อเดือนนะคะ คูณกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบกับภาระหนี้ที่มีค่ะ สองนะคะ ก็คือคำนวณหาวงเงินกู้สูงสุด นำความสามารถผ่อนชำระนะคะ คูณกับ หนึ่งล้านหารด้วย เจ็ดพัน ค่ะซึ่งหากดูจากการคำนวณประมาณการการผ่อนชำระ สามสิบ ปี จะได้ข้อมูลดังนี้นะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือน หกพัน วงเงินกู้สูงสุด เก้าแสน บาท เงินเดือน สองหมื่น บาท ผ่อนต่อเดือน แปดพัน วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งล้านสองแสน บาท เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาท วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งล้านห้าแสน บาท และสุดท้ายนะคะ เงินเดือน สามหมื่น บาท ผ่อนต่อเดือน หนึ่งหมื่ มื่นสองพัน วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งล้านแปดแสน บาทค่ะ ถ้าหากสมมุติว่าเรามีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือน หกพัน และสามารถกู้วงเงินสูงสุดได้ที่ เก้าแสน บาท เราก็อาจจำเป็นที่จะต้องมองหาคอนโดที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำเลที่ตั้ง สิ่งแวดล้อม รวมไปถึงค่าใช้จ่าย เพราะว่าการที่ซื้อคอนโดสักหนึ่งหลังเนี่ยก็คือการแบกรับค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ ดังนั้นก่อนตัดสินใจก็ควรสำรวจความพร้อม รวมไปถึงข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขให้ถี่ถ้วนนะคะ ท้ายที่สุดน้ำอยากฝากกับทุกคนว่าการซื้อคอนโดสักหนึ่งหลังเนี่ยก็คือการแบกรับหนี้ที่หนักและยาวนานมาก หากทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินกับสิ่งอื่นที่สำคัญมากกว่านี้อยู่ หรือถ้าเปรียบเทียบแล้วว่าการเช่ารายเดือนทำให้เรามีสภาพคล่องมากกว่า เราก็อาจจะต้องตัดสินใจกันให้ดีๆนะคะ เพราะการซื้อคอนโดเนี่ยซื้อแล้วเป็นทุกข์น้ำก็แนะนำว่าอย่าซื้อเลยดีกว่าค่ะ รายการ Money Story ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ฝากติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ